สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กัญ ภักดีวิจิตรโพสต์ภาพและข้อความอาลัยคุณพ่อฉลอง มันจุกจนพูดไม่ออก ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของผู้กำกับระดับตำนาน ฉลอง ภักดีวิจิตรที่ได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบสาม ปี หลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยภาวะน้ำท่วมปอดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งครอบครัวจะมีการเคลื่อนศพในวันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกจากโรงพยาบาลไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร แล้วก็ได้มีคนบันเทิงแห่เข้ามาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุด กัญ ภักดีวิจิตร ลูกชายคนโตของฉลอง ภักดีวิจิตร ที่ยังอยู่ในความเสียใจ ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความอาลัยว่า ลูกขอกราบลาคุณพ่อ ผู้ให้ทั้งชีวิต วิชาความรู้และชื่อเสียง ไม่รู้จะพิมพ์อะไรต่อ เสียใจเหลือเกิน มันจุกอก ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ท่ามกลางแฟนๆและเหล่าคนบันเทิง เข้ามาแสดงความเสียใจด้วยอย่างมากมาย ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณกันด้วยนะคะ